โอเคนะครับสำหรับท่านที่อยากจะติดตามผมในกลุ่มต่างๆนะครับวันนี้ก็เอาคลิปนี้ผมเน้นเป็นกลุ่มตลาดนะครับตลาดลงขายได้ทุกสายพันธุ์นะซื้อขายผ่านกลางซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยซื้อขายผ่านผมได้เลยนะครับผมก็แต่ก่อนที่ผ่านมาก็ซื้อขายผ่านผมแหละนะก็ผมไม่ได้คิดค่าบริการอะไรนะครับนะเอาไปมามามา,มาไปไปโอ้มันก็ยุ่งยุ่งอยู่นะนะครับ รอ,อนคนนั้นติดต่อรอคนนี้ติดไปติดมาอโอเคงั้นบางคนก็เสียเก็บเงินหน่อยอะผมอยากให้ครับโอเคอผมไม่อยากรบกวนเยอะอะไรเงี้ยก็เก็บไาได้ได้เก็บก็เก็บนะ,ะผมเอาคนละร้อยพอนะครับคนซื้อร้อยคนขายร้อยหนะึ่งประสานเสร็จนะทำงานสำเร็จก็ค่อยเอาเงินให้ผมนะครับ นะวิธีการง่ายๆนะครับเพื่อที่เราจะไม่โดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงินเรานะครับบางทีไก่จะไม่รู้ไก่จริงไม่เอาเกลีๆมาลงแล้วขายถูกๆให้เราซื้อพอซื้อมันก็ต้องโอนเงินก่อนไงมันไม่มีเก็บปลายทางไก่นะนะครับนะพอซื้อโอนเงินก่อนมันก็เลยโดนหลอกแบบก็ต้องโอนเงินไปก่อนแล้วไก่ไม่ส่งก็ไก่ไม่ส่งก็ต้องลุ้นชีบหายนะบางทีเราชอบอยากได้ผมก็เลยเอาโอนผ่านผมคือคนที่จะซื้อเนี่ยโอนเงินมาเข้าบัญชีผมนายชาญชัย เพียรักษาในชานชัยเพียรักษาชื่อนี้ชื่อเดียวบัญชีกสิกรน,นะครับผมศูนย์แปดห้าศูนย์สองหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งหกแปดห้าศูนย์สองหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งหกนี่คือเลขที่บัญชีผมเออนะครับอบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ใช่ว่าไปโอนเข้ามีชาชีพโอนเข้าชื่อผมเสร็จปุ๊บส่งสลิปการโอนเนี่ยให้คนขาย ให้คนขายไก่นี่ครับผมโอนผ่านเสียไปแล้วอ่าส่งไก่ได้เลยนะครับคนขายก็ติดต่อผมไาติดต่อผมไงผมก็จะบอกอ่ะลูกค้าจะซื้อไก่พี่เนี่ยเขาโอนเข้าผมแล้วพี่ส่งให้เขาได้เลยอะไรเงี้ยอ่าก็ส่งไก่กันไปผมก็จะดูเงินตริ้งเขาอ่ะโอเคส่งไก่ไปเสร็จปุ๊บส่งเสร็จข้ามคืนวันสองวันแล้วแต่ส่งเสร็จปุ๊บทักมาเคนคนซื้อไก่ทักมาอ่าเสียผมได้ไก่แล้วครับสมบูรณ์ดี ไม่มีตําหนิอะไรไม่ไดอ้อะไรกันก็เสียโอ,อนเงินให้เขาได้เลยนะครับผมแล้วก็คนคนที่ซื้อคนที่ขายก็ทักมาคนที่ซื้อก็ทักมาผมก็จะโอนเงินไปจบสิน้นปุ๊บอ่ะเอาผมเก็บคนละร้อยจบนะครับนะคือเรากลุ่มมันเยอะแยะแหละกลุ่มตลาดเออลงได้ทุกคนกลุ่มตลาดเสรีกลุ่มตลาดอะไรเยอะแยะเลยนะครับผมมันก็ดูแบบ ไม่ปลอดภัยอ่ะบางทีมันคนกลางคนกลางคือใครบางทีอ่ะเออคนกลางอีกคนกลางคือใครแต่คนที่เขาซื้อขายกันอยู่บ่อยๆเขาก็รู้แหละนะครับผมนะอืมนะ,นะกลุ่มผมก็เดี๋ยวผมเป็นคนกลางให้ก็ซื้อขายผ่านผมได้แล้วก็อ่ามันจะมีบัญชีพ่อผมด้วยนะครับผมว่าจะใช้บัญชีพ่อด้วยบางทีคนเข้าผมเยอะเปือนก็ไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่นะครับเออก็นายปัญญาเพียรรักษานะครับ ในปัญญาเพียรรักษานี่คือบัญชีพ่อผมนำสิคุลเดียวกันกับผมเลยนะครับผมจะใช้บัญชีนี้ด้วยนะเออซื้อขา้พันผมนะครับผมแล้วก็กลุ่มเข้าทางไหนยังไงเนี่ยใต้คอมเมนต์บ้างอะไรบ้างในทิกตอ,อกก็อยู่หน้าโปรไฟล์มีลิงก์นะครับผมนะอยู่ใครไปดูในบ้านแดงก็ก็กลับมาบ้านฟ้ากลับมาทิกตอ,อกได้นะครับผมอ่าพิมพ์ชื่อผมเลยเสียช้าน้อยล้านพิมพ์ชื่อผมเลยเดี๋ยวท่านจะเจอผมแล้วาจะหากลุ่มเจอนะครับผม ผมมีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็จะเต็มห้าพันแล้วนะครับผมกลุ่มหนึ่งตลาดหนึ่งตลาดสองก็ตอนนี้สองพันกว่านะครับผมนะก็เดยวก็จะเต็มห้าพันอีกตอนนี้มีสองกลุ่มซื้อข,ขายกันโอ้โหทุกวันสนุกมากนะครับในกลุ่มเนี่ยก็คือทุกคนแบบแฮปปี้มากแล้วก็ใครใครเลี้ยงไก่แล้วพ่อไก่แล้วอยากเอออยากให้คนติดตามอยากมีเอฟซท่านก็เอาพ่อไก่ท่านไปลงแล้วก็ ให้เขาได้เห็นว่าอ้นี่ไ,ไ,ไ,ไ่ผมเพาะไก่ตัวนี้รุ่นนี้ยี่ห้อนี้อ่าแบบนี้อยู่นะก็เอาลิงก์เอาอะไรมาฝากในกลุ่มผมได้เลยในกลุ่มตลาดผมฝากในกลุ่มตลาดได้เลยนะครับผมนะนี่คือข้อดีข้อหนึ่งนะครับท่านก็จะสามารถมี f อฟติดตามท่านได้ให้เขาตามเถอะครับยี่สิบคนสามสิบคนร้อยคนนะเริ่มทําเริ่มตามนะครับผมสิ่งที่มันเป็นไปได้ก็คือนะชาวบ้านมีไรายได้นะพ่อพันไก่มีไรายได้นะครับ เราก็สามารถทําอาชีพไก่แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นได้นะครับสามารถอยูไ่ได้ได้อยู่กับพ่อกับแม่ได้ดูดูแลพ่อแม่ได้ด้วยนะครับเราก็อยู่แบบของเรานะรายได้วันวันหนึ่งไปหาทํางานนี่ก็ห้าร้อยเนาะถ้าเรา,าขายไก่ซื้อไก่เป็นพ่อค้าคนกลางอะไรพวกนี้เราก็สามารถมีรายได,ได้ได้นะครับบางคนเป็นในห้อยเต็มเวลานะครับผมทําอาชีพนี้เลยนะครับผมมีกําไรสามพันสี่พันต่อวันนี่ก็ไม่น้อยนะนะครับ ซื้อขายไก่ผ่านไก่ท่านก็ต้องไปสร้างตัวเองให้เป็นคนที่มันเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือก่อนบางทีมีไก่ก็ไปตีบ้างให้เขาได้เห็นบ้างลงไปในกลุ่มท่านลงโชว์บ้างแล้วก็เอาลิงก์ท่านเนี่ยมาฝากในกลุ่มผมนะเอฟซี FC ตามเขาจะตามไม่ตามเรื่องของเขาเราไม่จําเป็นต้องมาคัดให้เขาตามนะเพราะว่าเขาตามยังไงเขาก็ออกถ้าเขาไม่อยากตามะนะครับอืมประมาณนี้เนาะนะครับผมอ่ะจัดไปนะครับตามกระเข้ากลุ่มอา่า ตลาดผมได้เลยนะครับวันนี้วันที่วันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเจอกันนะครับในคลิปในไลฟ์ต่อไปนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ